สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to channel ของ pimwa นะคะ วันนี้มีคลิปที่ตื่นเต้นมาก เราจะมาสัมภาษณ์อดีตไอดอลเกาหลีท่านหนึ่งนะคะ เพื่อนสนิทของ pimwa สรนั่นเอง
Hi สวัสดีค่ะสอนค่ะอืม
มา คิดว่า beauty standard ที่แบบเกาหลีกับที่ไทยอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ไอดอล you know ต้องผอม
เออ
you ต้องสวย you ต้อง perfect
ความสวยสำหรับเราคืออะไร
ตอนนั้น I เครียดมากเพราะว่า I คิดว่าตัวเองแบบไม่ได้อยู่ใน beauty standard ของเกาหลีอะคือกูโดนด่าทุกประเทศอะทำไม you ไม่แบบแค่ฟังเพลง I แล้วแบบ happy กับ I ไม่ได้เหรอวะ
หลาย ๆ เรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันเคย
ไม่เคยพูดเลยจริงๆ
จริง
ถ้าเขาเครียดมากๆอะกิโลอะ
What the heck เป็นที่เลื่องลือมาก
อื้อหือเรื่องกินมีช่วงหนึ่งกินแค่มันหนึ่งลูกอะมันหนึ่งอันต่อวัน
แบบ
แล้วถ้า you เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นไอดอลโอ้โห ปวด head เออ
แสดงว่าการอดอาหารมันไม่ work นะคะทุกคน
ไม่ work เลยโคตรแย่
Spoiler alert ก่อนเริ่มขอแจ้งก่อนคลิปนี้ไมค์มันพังเป็นบางจุดนะทุกคนพังถูกวันเหลือเกิน ถ้าฟังอยู่แล้วมีข้อผิดพลาดทางเสียงต้องขออภัยด้วยครับในที่สุดเพื่อนก็กลับไทยแล้วนะคะ วันนี้
Hi
วันนี้มีโอกาสได้เจอ
ไม่ได้กลับมาอยู่นะคะ กลับมาทำงาน
เออกลับมาทำงานนะคะ ในที่สุดก็ได้เจอเพื่อนสักทีก็เลยอยากจะมาอัดคลิปด้วยกันขำๆสนุกๆเนาะเพราะว่าคิดว่าสอนน่าจะมีแบบอะไรอยากแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ตัวเองในการอยู่ในวงการแบบ
อืม
เคป็อปแล้วก็เรื่องแบบ
แน่นอน
diet สุขภาพอะไรเงี้ยเอออยากให้มาแชร์ให้ฟังกันนิดนึงว่าเป็นไงบ้าง
อ่า ได้เลยค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนะคะ อยากให้สอนแนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นใครมายังไงนะคะ เป็นใครอยู่อย่างเงี้ย
อาร์ม ก็สวัสดีค่ะ ชื่อสอนนะคะ ชนสอนสัจกุลนะคะ สอนเคยอยู่ในวง K-pop ที่มีชื่อว่า clc นะคะ เป็น Girl Group มีเพื่อนๆอีก
อืม
หก คนนะคะ เดบิวต์ตอนปี สองพันสิบห้า ก็ตอน
โหอยู่มานานมาก
อยู่มานานมากแล้วค่ะ เป็นอายุมากหน่อยถึงจะรู้จัก clc นะก็ตอนนี้สอนออกมาเดบิวต์โซโล่มา
อืม
สอง ปีแล้วจ้า
เร็วเนาะเหมือนเพิ่งเดบิวต์เองอะ
เร็วมาก ก็คิดดูปีหน้า clc ครบ สิบ ปีอะเดือนสาม March สิบเก้า
เออ ไว้นี่ขอนิดนึงคือ pimwa ตอนแรกอะที่รู้จักกับสอนนะคือเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ใช่แล้ว
เออ แล้วก็อยู่ เค เอส นะคะ Kiss International School
ใช่แล้ว
ยาแล้วก็เห็นหน้าเห็นตากันมาตลอดไม่ได้อยู่เกรดเดียวกัน แต่ว่าก็คือเป็นเด็กร้องเพลงทั้งคู่เออ ก็เลยน่ะขึ้นเวทีอะไรสักพักชีคนนี้ก็คือร้องเพลงไปเรื่อยแล้วแม่งก็ไปประกวดรายการแล้วก็แล้วก็หายไปเลยทุกคน
อืม <laughs> เป็น เออ เออ แล้วก็ย้ายประเทศไปเลย
หายไปอยู่เกาหลีเลยนะคะ แล้วก็มีกลับมาเยี่ยมเพื่อนบ้างเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าเร็วมากเลยเนาะรู้สึกเหมือนแบ่บเพื่อนเพิ่งไปแข่งประกวด
ใช่ ใช
แล้วก็อยู่ชีวิตมันพูบพูบแล้วก็เป็นไอดอลเกาหลีจนแบบตอนนี้ปล่อยโซโล่แล้วอะ
เออ นั่นดีเนาะ
<laughs> ก่อนเริ่มอยากรู้ว่าชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ช่วงนี้เหรอ สบายดี ตอนแรกสอนอยู่เกาหลี
เออคนงงเหมือนกันเนาะว่าตัวเองอยู่ตอน่ไหนอะ
ใช รู้เปล่าว่า Google นะ the most searched question ตอนนี้สำหรับชลนสรก็คือ why is sorn always in Singapore ตลกวะ <laughs> โคตรตลกเลย สอนเซ็นกับค่ายใหม่เป็นค่ายของเพื่อนสอนนะคะ Wow Entertainment แล้วตอนนี้เราเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ที่สิงคโปร์
อืม จริงเพื่อนยังไม่รู้เลย
เออ ก็ตอนแรกก็ไปแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้ แต่ตอนนี้สอนอยู่สิงคโปร์มา สอง ปีแล้ว แล้วงานก็เข้ามาเรื่อยๆ
โอ้
แล้วก็ดีค่ะ เพราะว่าตอนอยู่สิงคโปร์เหมือนได้โฟกัสในการทำโซโล่มากขึ้น บินไปไปมาๆทำงาน แล้วก็สิงคโปร์มันเดินทางง่ายอะแล้วสิงคโปร์บินไปอเมริกาก็ง่าย
อืม เออ เห็นมีไปแบบ แอล เออะไรอยู่ช่วงนึง
ใช่ ก็เลยไปทำเพลงที่แอล เอ ค่อนข้างถี่ แล้วก็ จะมีเพื่อนต่างประเทศเมืองนอกจะเข้ามาในสิงคโปร์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่เป็น hub ของ international visitor อะเนาะเราก็ได้เจอคนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะมาแอบเล่าเรื่องเพลงกันทีหลังนะคะเดี๋ยว <laughs> อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ่า
มีได้โอกาสเจอเพื่อนนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนสรคุยเรื่อง healthy lifestyle นะคะ diet แล้วก็สุขภาพของแบบคนที่เคยเป็นอดีต K-pop idol มาก่อนเนาะอ่ะคำถามแรกอยากรู้ว่า
จ้ะ
consider ตัวเองเป็นคนที่แบบ healthy ป่ะแบบเหมือนแบบชอบเรื่อง healthy lifestyle หรือว่าตามเทรนด์แบบสุขภาพอะไรอย่างงี้บ้างไหมหรือว่าไม่ค่อย
I ว่า I ก็ก็ healthy นะ
แบบ enjoy ไหมชอบการดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ย
คือมันจะขัดกันนิด ๆ เพราะว่าเราอ่ะชอบกิน ชอบกินมาก
เออ
คือแบบ live for eating โคตรชอบเลย แต่ว่าด้วยความที่เรามีอาชีพที่ดิฉันจะต้อง
อื
present ตัวเองต่อ
ม
public ตลอดเวลา มันก็เลยต้องต้องดูแลตัวเองอะเนาะ
ต้อง balance กันเนาะ
ใช่ แล้วจริง ๆ ตอนแรกอะเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย ไม่ค่อยดูแลเรื่องการกินเท่าไหร่ แต่ทีนี้พอเราเราออกกล้องบ่อยๆอะแล้วเราเห็นตัวเองอะ
อืม
you ก็ต้องเข้าใจคือแบบ
เออ
มันเห็นตัวเองแล้วแบบโอ๊ย
มันอีกนิดนึงอีกนิดแต่เออ
you know อีกนิดนึงเราก็เลยเริ่มว่าโอเคเราต้อง take care ตัวเองแล้ว แล้วตอนนี้พออายุมากขึ้นก็ยิ่งยิ่งต้องดูแลตัวเอง
อืม
แต่ว่าเรียกว่าไงอะ beauty standard ของตัวเองอะที่เราเซตให้กับตัวเองตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตอนเป็น K-pop ตอนที่เราอยู่เกาหลีเนี่ยมันก็จะอีก world หนึ่ง ตอนนี้พอเรามาทำโซโล่เรากลับมาอยู่
อืม
Southeast Asia เราไปยิงเพลงตลาดอเมริกามากกว่าเนี่ย มันก็จะกลายมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง มันจะมี beauty standard กับ expectation เกี่ยวกับร่างกายตัวเองที่มันค่อนข้างแตกต่าง
แล้วไหนๆอยู่มาทั้งสองประเทศแล้วอะคิดว่า beauty standard ที่แบบเกาหลีกับที่ไทยอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม
หรือที่ตัวเองเคยเจอที่อื่นก็ได้นะ แบบ culture อะไรเงี้ย
แตกต่างมากนะ ด้วยความที่เราเราจะเข้าใจ standard ของเกาหลี
อืม
ไทยอเมริกา แล้วตอนนี้เราอยู่สิงคโปร์ด้วยเราก็มันก็จะได้อีก way นึงที่เราไปได้เรียนรู้มา มันแตกต่างมากคือตอนเราอยู่ K-pop เนี่ย ด้วยความที่ K-pop มันเป็น image ของแบบ
perfect
ไอดอล you know ต้องผอม
เออ
you ต้องสวย you ต้อง perfect เป็นคนที่จับต้องไม่ได้ นั่นคือนั่นคือ image ของ K-pop ทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ที่แบบคนดูเขาคาดหวังจากเราปะ
ใช่ มันมีความคาดหวังค่อนข้างสูง
อืม
แล้วก็คนเกาหลีเองด้วยจริงๆ แล้วเขาเป็นคนดูทุกอย่างคือเขาดูแลตัวเองดีอะ
อ๋อจริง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 
you know everything มันเกี่ยวกับ appearance แล้วเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็
แบบ culture เขาตอนไปอยู่รู้สึกว่าทุกคนแบบ
เข้าใจปะเออ
ไม่มีใครใส่ชุดนอนออกจากบ้านเลยอะตอนที่ไปอ่ยู่อะอืม
ใช จะต้องแบบ keep look ตลอดเวลา คือ physical appearance เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆ
อืม
ในตัวเขาเจอเอง แล้วถ้า you เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นไอดอล โอ้โห ปวด head
ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบดูแลแบบมีข้อจำกัดอะไรให้เราไหมตอนที่เข้าอยู่ในค่ายแรกๆตอนเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงคือสิบปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเออมันอาจจะยังไม่มีความ woke อะไรเหมือนสมัยนี้หรือว่าแบบเออบางอย่างประเด็นที่พูดถึงอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว
เออร้องไห้ ร้องไห้ อืมตอนเนี้ยค่อนข้างแตกต่างแล้วเพราะว่าคือตอนนั้นเหมือนเราออกกำลังกายกันเอง
เออ
เราไม่ได้มีใครมาสอนเราเรื่อง health ด้วยไม่มีใครสอนอะไรเราเลย ทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นแบบตอนเราเป็นเด็กเราแบบ ฉันอยากจะลดน้ำหนักภายในพรุ่งนี้จะต้องลดได้ห้าโลเข้าใจ mindset ตรงนั้นปะคือตอนเด็กๆอ่ะเราตอนเด็กๆเราคิดว่าถ้าเราจะลดน้ำหนักอ่ะภายในอาทิตย์เนี้ยจะต้องผอมนั่นคือ
<laughs> เข้าใจ เออ
mindset ตองของของทุกคนตอนเด็กๆอดด้วยแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆให้ผอมอะไรเงี้ย
อื
ซึ่งตอนนั้น
ที่แบบเพิ่มมาจากเต้นอยู่แล้วอะนะ
ใช่เพิ่มจากเต้นอยู่แล้วด้วย แล้วพอร่างกายเรามันเครียดใช่ปะมันก็จะเผาผลาญไม่ดีใช่ปะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือมันก็ผอมผอมจริง แต่มันผอมไม่สวยอะผอมแบบดูแบบไม่ healthy ดูไม่มีแรง
ไม่มีแรงใช่ไหมเออ
ดูแบบไม่มีชีวิตชีวา แล้วพอร่างกายมีช่วงหนึ่งแบบพอมันพังเสร็จปุ๊บกว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะมันก็ใช้เวลายากอะแล้วมันไม่มีใครมาบอกเราว่า เฮ้ย คุณสอนต้องทำอย่างนี้นะครับ แบบไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีครูที่มาสอนเราตอนนั้นอะ
เออ อ๋อ ออกกำลังกายเองนี่คือเข้ายิมไหมหรือว่าจริงๆแค่แบบเล่นตามคลิปใน YouTube หรือก็ซิทอัพเอาที่ห้องอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นอะเป็นอย่างนั้นอะคือมันไม่มีตอนนั้นตอนที่
จริงเหรอ
training center มันไม่ได้มีคงมีเครื่องมีอะไรนะ ก็คือส่วนมากก็เป็นเด็กผู้หญิง
อ่า
หกเจ็ด คนนอนเรียงเรียงกัน sit up วิดพื้น <laughs> การออกกำลังสำหรับเราตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบ มันไม่สนุกอะคือมันต้องทรมานตัวเองทำยังไงก็ได้ให้แบบให้ไอแบบขาดอากาศหายใจให้ได้มากที่สุดให้เหงื่อมันออกมากที่สุด
อืม
มันก็เลยกลายเป็น something ที่เราไม่ค่อย enjoy
อืม
แต่เราต้องทำเพราะเรารู้ว่าก็ต้องขึ้นเวทีอะ
แล้วอยากรู้เรื่องกินอะไรเงี้ยที่เขาแบบอันนี้คือเป็นที่เลื่องลือมากเดี๋ยวนะขอโอ้ข้ามข้ามไปหลายเรื่องมากคือ
อื้อหือเรื่องกิน
<laughs> แต่ว่ามันเอาเรื่องสนุกขอเรื่องเนี้ยอยากรู้มากคือเราอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่ทำช่องเรื่อง
<laughs>
diet ใช่ไหมแล้วมันก็มี challenge แบบมันมีช่วงหนึ่งที่ทำในช่องแรกๆเลยทำแบบเหมือน
อืม อ่าฮะ
oh my god ลดน้ำหนักตามไอดอลเกาหลีแล้วก็เลือกทำตามแบบเหมือนของ ไอ ยู ขึ้นมาที่ก็เป็นแบบ rumor ที่แบบ
อ๋อที่กินที่กินมันหนึ่งอันต่อวัน
ตอนนี้มันมีปล่อยออกมาเยอะมากทั้งแบบของเจนนี่ของแบบเลเซอร์ฟิมซูซี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
เราบางทีเราเห็นแล้วเราแบบเขาเขาทำอย่างนี้จริงๆเหรอวะอันนี้แบบพอจะมี insight ให้ได้ไหม
จริงๆตัวเองก็เคยลองบ้างเหมือนกันแล้วมันทรมานมากแต่เคย คือมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ายเคยแบบบอกว่าต้องทำ
อืมเขาเขาบอกเลยเหรอว่าแบบไปลดให้หน่อยอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบ เขาบอกก็คือเหมือนเขาแบบเอา manager มาติดกับเราเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็แบบโอเควันนี้จะกินอย่างนี้งี้แล้วตอนนั้นจำได้เลยแบบมีช่วงหนึ่งกินแค่มันหนึ่งลูกอะ
ทั้งวันอะนะ
ทั้งวันแล้วฉันเพิ่งแค่แบบสิบแปดสิบเก้ายูแล้วคิดดูแบบ
แล้วมันมีแรงเต้นเหรอ
มันต้องมีว่ะแกทำยังไงวะ
อันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างของคนปกตินะคะ
คือมันไม่ปกติมันไม่ปกติจริงๆแล้วตอนนั้นคือแบบแล้วทุกคน
มึงบ้าปะเนี่ย
ทุกคนทำหมดไงไปตารางงานไปด้วยกันหมดเงี้ยมันจะไม่มีแว็บไปแบบแอบซื้อขนมไปแอบสั่งนู่นสั่งนี่มันไม่มีเพราะ
เนี่ย
manager แม่งมองจะแดกหัวกูอยู่แล้วอะเข้าใจปะ
แล้วน้ำอะน้ำเขาให้แบบเคยได้ยินว่าก่อนวันถ่ายส่วนใหญ่เขาจะลดน้ำกันนี้จริงป่ะ
ใช่เพราะว่าพอตื่นมาจะได้แบบ จะได้เลยจะได้ถ่ายได้เลยจะได้ปังเลย ใช่เหมือนนักมวยเหมือนพวกที่เขาเล่นกล้ามที่เขาแบบไป competition อะ body builder อะแต่ทีนี้
ตอนนั้นที่เพิ่งเดย์อะความสวยสำหรับเราคืออะไร
สำหรับเราเหรอตอนนั้นไอเครียดมากเพราะว่าไอคิดว่าตัวเองแบบไม่ได้อยู่ใน beauty standard ของเกาหลีอะแล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่บอกตามตรงเลยว่าเครียดที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเพราะเราอะด้วยความที่ยีนของเราบ้านบ้านเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนผอมอะก็จะมีขานิดมีสะโพกด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยคือเราลดมาแล้วนะ แต่มันไม่ได้อะ
ก็ body shape เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นคนแบบมีนมมีตูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ body shape มันอย่างนี้อะเราตอนนั้น เออ ก็เลยคิดในใจมันเครียดมากเลยตอนนั้นว่าแบบเราจะอยู่ในในกรอบของ beauty standard ของการเป็นไอดอลหรือเปล่าอะไร
รอบตัวเรามีหุ่นอีกแบบไหมคือมันมีใครที่มีหุ่นเหมือนเราแล้วเรารู้สึกว่าเจอปัญหาเดียวกันปะ
ไม่แล้วประเด็นนะ ก็คือใน CLC เนี่ยมันจะมีเด็ก เจ็ด คนใช่ปะตอนนั้นตอนที่เดย์สองพันสิบห้ามันมีแค่
เออ
ห้า คนเว้ย
เออ
แต่ว่าจะมีคนนึงยูจินนะคะเป็นตอนนี้อยู่ Kep1er แล้วยูจินผอมมากยูจินเป็นคนผอม
ตอนนี้อยู่ Kep1er แล้ว <laughs>
ตอนนั้นคือยูจินน้ำหนักแค่แบบวันที่เขาถ้าเขาเครียดมากๆอ่ะ กิโลอะ
What the heck
แล้วกูอยู่ ห้าสิบอีแล้วมึงจะให้กูไปทำบ่ได้ปะคือเขาไม่เข้าใจว่าทุกคนร่างกายไม่เหมือนกันนะเนาะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นสอน train กับเพนทากอนอยู่ แล้วเพนทากอนก็มีเหมือนกันที่ต้องลดและต้องเพิ่ม
อืม
ไอ้พวกที่ลดอะน่าสงสารมากนะ คือนั่งกับยูจิน แล้วก็มีพี่สองสามคนที่เขาต้องเพิ่มอะเขาแบบเอาคิมปับอะอยู่ แล้วเขา stuff themselves แบบกินแบบ
มื้อละสองสามแท่ง
แล้วเขาก็นั่งแบบพี่ผู้ชายก็นั่งแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แล้วอีนี่นั่งกินมัน แต่เราเข้าใจว่าการเพิ่มน้ำหนักก็ทรมานเหมือนกัน แต่เราไม่ได้มานั่ง compare กันเองมานั่งอิจฉากันเองนะเราก็มานั่งสงสารกันเองก็แบบก็มานั่งแบบว่าจับมือกันแล้วแบบเราทำได้ we can do this
มันน่าตกใจตรงที่ว่านอกเหนือจากที่เต้นแล้วต้องซ้อมแล้วต้องแบบ whatever อะ you guys ต้อ่งมานั่ง
ใช
worry เรื่องนี้อีกก็แบบ
จริง แต่เคยอ่านมาว่าจริง ๆ แล้วว่าร่างกายเราถ้ามันใช้บ่อยๆอะร่างกายมันจะจำนะ ทีนี้มันจะไม่เผาผลาญแล้วไง ตอนแรกเราอาจจะผอมเร็ว แต่พอเราทำไปเรื่อยๆทำทุกวันบ่อยๆอย่างเงี้ย เต้นก็คล้ายๆกัน ทุกคนชอบชอบคิดว่า เฮ้ย ถ้าเต้นก็ต้องผอมดิ แต่เธอฉันเต้นมาสิบปีอะ ร่างกายมันเป็นอะไรที่ complex มาก
ร่างกายมันเออ
มันต้อง study มันต้องศึกษา
แล้วมันมีจุดที่แบบรู้สึกว่ากูไม่ไหวแล้วเว้ยไปแล้วจ้าอย่างเงี้ย
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบพยายาม force ตัวเองให้กินอะไรพวกเนี้ย ทีนี้มีรุ่นพี่อยู่เอพิงเอพิงสนิทกับแก๊งพวกเรามาก พี่เขาเดย์มาแบบ ห้าหก ปีแล้วเขาก็เดินมาที่ห้อง
อืม
green room แล้วบอกว่าอุ้ยน่าสงสารนะเขาบอกว่า you เชื่อไหม พอเขาเลิก put pressure พอค่ายเขาไม่ตรงนี้นะ you จะแบบจะสวยเลยกูแบบเหรอวะ
มันจะแบบ
ซึ่งมันจริง
<laughs>
เราไม่ put pressure กับตัวเอง กินแล้วก็กิน แต่ถ้าเรากินเยอะเราก็แบบเราก็รู้จักวิธีการแบบออกกำลังหรือโอเควันนี้กินเยอะอ่ะลดหน่อย
อืม
พออยู่แบบจำกัดตัวเองในการกินอ่ะ มันจะยิ่งอยากไง ความอยากอ่ะ
อืม
โอ้โห คิดเสมอเลยว่ากินกินอีมันเนี่ยแบบอุ้ยถ้าแบบตอนนี้วิ่งไปเซเว่นได้นะ จะไปซื้ออีซัมกักคิมปับกับพวกชีสจะไปกินราเมงจะไปกินเล
เออ
แต่พอเราเริ่มแบบจัดการตัวเองได้แล้วอ่ะ มันความอยากมันก็จะลดน้อยลงเว้ยเออ
<laughs> อืมแสดงว่าการอดอาหารมันไม่ work นะคะทุกคน
ไม่ work เลยโคตรแย่
spoiler alert
so bad
แล้วจากที่ตัวเองรู้สึกเสีย self หรือ body image เรางงๆไปเนี่ยนานไหมก็จะแบบปรับกลับมาให้รู้สึกว่าเอ้ยโอเคกับตัวเองอะไรเงี้ย
จริงๆ ใช้เวลานานมาก เพราะว่าตอนนั้นมีcomplex ตัวเองอะขาใหญ่ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เลย แล้วใส่เสื้อผ้า
ซึ่งอันนี้คิดเองหรือมีคนคอมเมนต์
คือคิดเองด้วยแล้วก็ค่ายมีคนมาแบบมานั่นบ้าง คอมเมนต์ก็มีบ้าง
อ่า
ซึ่งจริง ๆ แล้วเอาพูดตอนนี้เลยคือกูไม่ได้เป็นคนขาใหญ่เว้ย
เออทุกคนถ้าเจอสอนในตัวจริงคือมันไม่มีอะไรใหญ่เลย
เออไม่ได้ไม่ได้เป็นคนขาใหญ่เว้ยแต่เราเข้าใจว่าเวลาเราขึ้นเวที
<laughs> เออ
เรามีผู้หญิงอยู่บนเวทีด้วยกันที่มึงต้องใส่ชุดเหมือนกู
อ่า
เข้าใจไหมแล้วเรากูมียูจินกูมียูจิน
ที่เขาอาจจะหุ่นคนละแบบเออ
of course I'm gonna look bigger than her เพราะว่าเอ้ามันใส่เหมือนกันน่ะเออแล้วตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็น
หุ่นคนละแบบอืม
complex ทีนี้อันนี้สอนเคยพูดในโซเชียลไปแล้วรอบนึง สมัยก่อนเนี่ยตอนเขาทำชุดเสื้อผ้ามาให้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมเราตัวใหญ่จังวะ เทียบกับเพื่อนๆคนอื่น แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนพี่ยอนอามาช่วยทำ Hobgoblin พี่ยอนอาบอกว่าทำไมค่ายต้องเอาน้องๆไปใส่ชุดที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจทำไมไม่เอาน้องๆไปใส่ชุดที่เหมาะกับตัวเขา
อืม
แล้วก็ดึง advantage เขาออกมาในชุดแต่ละชุดสิ
อืม
ทำไมต้องให้ทุกคนยัดไปใส่เหมือนกัน
จริงจริง
แล้วมันจะ affect เวลาขึ้นเวที เพราะเราเป็นศิลปินเราอยู่บนเวทีเราต้องมั่นน่ะเออ
อ๋อเราต้องเต้นด้วยเนาะเออ
มันมันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันใช้เวลานะค่อนข้างนานพอสมควรที่จะจะกลับมา
comeback นะ pimwa ชอบมากคือสอนแบบมั่น่ใจมากดู
ใช
comfortable กับทุกอย่างที่ตัวเองใส่อะไรเงี้ย
เออพอเรามั่นจากตรงนั้นรู้สึกเป็นตัวเอง
เป็นคนใหม่
ใช่ลูก new me this is me let's go
The new สอนอ่ะทีนี้ไหนๆก็พูดถึงคนอื่นบ้างแล้วอะพี่ฮอนอาหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบผ่านมาเยอะใช่ไหม
อือหือ
คิดว่าแบบเพื่อนตัวเองในวงการอะการดูแลสุขภาพตัวเองหรือดูแลหุ่นตัวเองหรือแบบคิดว่าเจออะไรแบบ experience ของเพื่อนๆที่อยากเล่าให้ฟังไหม
เพื่อนๆแต่ละคนก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะ แต่ก็จะมีบางคนที่แบบเขาเกิดมาโครงเขาเล็กอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเหมือนลิสใช่ปะเหมือนเขาจะมีก้นมากขึ้นมีอะไรมากขึ้น แล้วก็มินนี่ก็จะดูแบบดูแลตัวเองแล้วจะแบบผอมเพรียวสวย
อืม อย่างอุ้ยล่าสุดเห็นลิซ่าไปออกหุ่น fierce มาก
เออหุ่น fierce หุ่น fierce
แบบคนที่จะต้องขึ้นเวทีบางทีมันต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมล่ะ
อืม
แบบสมมติ you จะทัวร์คอนเสิร์ตอะ
ใช่เรา
มันต้องใช้แรงเยอะบางทีเราอาจจะต้อง train อีกแบบกับคนที่ขึ้นแบบ
ถูกต้อง
จอทีวีเฉยๆเล่นละครเล่นหนังอะไรเงี้ย
เหมือนคนรุ่นเดอะนิดนึงแบบเออเจโลหรือริฮันน่าอะไรเงี้ยเวลาเขาเล่นเขาจะแบบนิ่งมาก
โอ้จริง
เพราะเขาจะรู้วิธีการ pace ตัวเองเว้ย
เห็นได้เคยเห็นอาริอาน่าให้สัมภาษณ์ว่าเวลาเขา train คอนเสิร์ตเขาแบบเหมือนร้องทั้งคอนด้วยการวิ่งไปด้วยอะ
ใช่
แบบ what the heck
เดี๋ยวนี้ก็เป็นเพราะว่าจะได้เสียงไม่สั่นเว้ย เราจะได้ไม่หอบ
เออ
พอเราหอบปุ๊บว่าเราหายใจแบบ if you don't breathe in breathe out อะพอหัวใจมันเต้นแรงๆอะมันจะเริ่มแบบขาดอากาศหายใจเว้ยแล้วคิดดูพอเวลาอยู่บนเวทีอะพอมันขาดอากาศหายใจมันร้องเพลงไม่ได้เลยนะ
อืม
ทีนี้ก็เลยต้องออกกำลังกายคู่เพราะว่าถ้าไม่ออกกำลังกายคู่กันก็หายใจบ่ได้ dead
ตุย <laughs> มันมีเรื่องนี้อยู่ว่าแบบ body dysmorphia เราว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากของหลายๆคนด้วยนะไม่ใช่แค่พวกเราอะว่าแบบหลายๆคนมันหาจุดพอดียากเนาะกับการที่เราจะรักตัวเองกับการที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นน่ะคิดว่าอยู่
อืม อืม ใช่ อืม ใช่
balance ยังไงกับการที่แบบไม่ได้ lose yourself ว่าแบบเฮ้ยลดต้องพร้อมอีกต้องพร้อมอีกหรือแบบเอ้ยอันนี้แบบเวลาเราลดน้ำหนักบางทีหลายๆคนมัน toxic ใช่ไหม
ใช่
เออ
อันเนี้ยสอนว่าใช้ได้สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต คือการไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
you ก็เป็น you เขาก็เป็นเขาเว้ย
มันเหมือนแบบเราต้องรู้ value ของตัวเอง
End of the day มันก็คือ you ต้องรักตัวเอง แล้วก็ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยเว้ย คือถ้าจะเปรียบเทียบโอเคเปรียบตรงนี้ได้เหมือนแบบ career wise โอเค เราอยากจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ให้ได้ครึ่งหนึ่งของคนนั้น ก็ได้แต่ไม่ใช่แบบทำไมเขาได้อย่างนั้นเราได้อย่างนี้
อืม
อย่างนั้นไม่ได้เว้ยมันต้องแบบมีการ
มันต้องเห็นเป็น inspiration ไม่ใช่แบบ
เออ ไม่ใช่ว่าทำให้ตัวเองใช่
เปรียบเทียบให้ตัวเองรู้สึกแย่ลงใช่ไหม
ซึ่งมัน apply ทุกอย่างร่างกายก็เช่นกัน
อืม จริงจริง
อืม
มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้เป็นการส่วนตัว
อือหือ
คือทุกคนที่ทำโซเชียลมีเดียหรือแบบเอาตัวเองออกไปข้างนอกอะน่าจะเจอคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีจากคนอื่นอยู่แล้ว แล้วบางทีแบบจากคนที่ไม่ได้รู้จักเราเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
มีวิธีจัดการกับมันไงบ้าง เพราะว่า
อันนี้ก็เป็นการจัด mindset ที่ใช้เวลานานมาก เอาพูดตามตรงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีลกับเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน แต่ว่าเปรียบเทียบกับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วตอนอายุ สิบแปด คือมันดีขึ้นแบบเยอะมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเราก็เจอคอมเมนต์เยอะอะคือด้วยความที่เราทำงานต่างประเทศอะเนาะ
อืม
แล้ว เคป็อปมันเป็นอะไรที่อินเตอร์ คือกูโดนด่าทุกประเทศอะตอนแรกอะแบบอยากจะเลิกหลายรอบร้องกับโทรหาแม่ร้องไห้หลายรอบแบบโทรหาเพื่อนร้องไห้หลายรอบแบบทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้วะทำไมต้องให้คนอื่นให้เขามาคนที่เขารู้จักจากเราอะทำไมต้องมาด่ากูในทุกภาษาที่มีอยู่บนโลกนี้วะไม่เข้าใจ you don't even know who I am ทำไม
อืม
you ไม่แบบแค่ฟังเพลง I แล้วแบบ happy กับ I ไม่ได้เหรอวะพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เริ่มคิดว่า คือถ้ามันเป็นคอมเมนต์เป็น criticism ที่มันดีสำหรับตัวเราอะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นทางมาปรับกับตัวเราเองได้อะเราก็จะแบบโอเค
อืม
take note ขอบคุณค่ะที่มาเมนให้เออ
ก็จะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
ขอบคุณที่ look out for me แต่ถ้าเป็นอะไรที่งี่เง่าแบบทำให้สมองเสียนะคะ ก็คือฟังหูซ้ายทะลุหูขวา
ๆ อืม
ปล่อยไว้ แต่มันยากมันใช้เวลา เพราะว่าจิตของมนุษย์อะมันจะใช้เวลาเว้ย
ปกติอืม
แต่แบบเราก็ต้องคิดเสมอว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้เขาไม่ได้รู้จักเราด้วย
อืม
เราก็อย่าไปเก็บพวกนี้มาแล้วด้วยความที่เราเป็นคนสาธารณะเนี่ย
นี่ <laughs> เด็กอินเตอร์
มันมากับ career อยู่แล้ว
อืมสุดท้ายเราทำให้ทุกคนแบบพอใจไม่ได้เนาะ
คืออืม ใช่ ถูกต้อง
โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วคุยเพลินมากอะ
<laughs> ฉันอะเมาเก่งเว้ย
ก็แบบดีใจที่วันนี้ได้แบบเอาสอนมาคุยด้วยอะเออเพราะว่าคิดว่าแบบหลายๆเรื่องที่เราคุยกันวันเนี้ยมันเคย
ไม่เคยพูดเลยจริง
จริงจริงๆเราเคยคุยกันคร่าวๆบ้างแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้เคยแบบเออมานั่งเมาท์มอยอะไรแบบเนี้ย
ๆใช่ ถูก
รู้สึกแบบเออมันเปิดโลกเหมือนกันนะสำหรับคนธรรมดาที่แบบอย่างเราเราเป็นแค่นักร้องใช่ไหมไม่ได้เคยแบบ train ตัวเองให้เป็นไอดอลขนาดนั้นอะ
อืม อืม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 
มันเลยไม่ได้รู้ว่าแบบอุ้ยในวงการมันแบบขนาดนั้นเลยวะอะไรอย่างเงี้ย่แบบ
ใช มันโหดค่ะ
ภูมิใจมากขึ้นจริงแล้ว pimwa แบบภูมิใจในตัวสอนมาก เพราะว่าบอกมาตั้งแต่ <laughs> บอกมาตั้งแต่วันแรกๆว่าแบบชอบเสียงมันมาก
<laughs>
ตั้งแต่โรงเรียนจนมาถึงตอนนี้รู้สึกแบบภูมิใจที่เห็นเพื่อนแบบได้ผ่าน journey แบบต่างๆ ทั้งแบบไปเป็นไอดอลได้ไปแบบพยายามหาแนวของตัวเองทำเพลงออกมา จริงๆเราสอนเป็นคนที่แบบเปิดรับพร้อมฟังแล้วแบบปรับเปลี่ยนตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า you เป็นคนแบบแคร์คนดูแล้วก็แฟนคลับของ you แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบ
อืม
willing to พัฒนาตลอดก็เลยแบบ
<laughs> ขอบคุณ
ภูมิใจ
ขอบคุณนะ จริงๆอ่ะ ดู pimwa มาตลอด พอเรามาเห็น pimwa ในเวอร์แบบเห็นใน YouTube แล้วว่าเราพิมพ์ diet ภาษาไทยอ่ะ diet หรือออกกำลังกายหรือ anything คือช่อง pimwa จะเป็นช่องแรก ๆ ที่ขึ้นใน YouTube เว้ย แล้วก็กดเข้าไปดู it's my เพื่อนกูเลยว่ะกดเข้าไปดูแล้วแบบทำคอนเทนต์ดีแล้วมันแล้วมันกระชับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันแบบ educational แล้วแบบมันปลื้มมาตลอดว่าทำคอนเทนต์ดี พวกเธอมีความสำคัญกับโลก YouTube มาก เพราะว่าคนอย่างฉันก็เสพคอนเทนต์ของเธอ และฉันชอบที่คอนเทนต์เธอมันไม่แบบแล้วมัน real
ดีใจอ่ะ เออจริงๆเราไม่คิดว่าแบบชีวิตจะโคจรมาเจอกันอีกรอบแบบเพราะว่าไปเป็นไอดอลแล้วนี่ก็ทำ
จริง
YouTube งงๆๆกันทั้งคู่ ต่างคนต่างไปโต พอแบบกลับมาแล้วได้ reunite แบบเป็นวงการค่ล้ายๆกันรู้สึกเออแบบดีใจ
ใช
ให้อัปเดตหนึ่งแบบชีวิตหลังจากที่เป็น K-pop Idol แล้วออกมาทำโซโล่อะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเป็นไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวจะมี อี พี ออกเป็น
อืม
อี พี ที่มีชื่อว่า Heartstorm นะคะ มีทั้งหมด สี่ เพลง สอนไป
อืม
แอล เอ มาเมื่อต้นปีนี้ไปไปอัดเพลงมา แล้วก็กลับไปเหมือนคอนเซปต์ Fierce Fierce เหมือนเดิม เหมือนตอนใครที่เคยฟังเพลงเดบิวต์สอนชื่อว่า Sharp Object ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์รุ่นเดียวกัน ก็คือเป็นแก๊งนั้นก็กลับมาทำ อี พี ให้คราวนี้ แล้วก็เป็น อี พี โซโล่แรกที่ปล่อย แล้วก็คิดว่าจะมี อี พี ออกมาเรื่อยๆ ตื่นเต้น แล้วก็อยากรู้ว่าทุกคนคิดอะไรยังไง แล้วก็เรียกว่าเป็นจุดสตาร์ทอีก chapter หนึ่งในชีวิต
แนวมันต่างจากที่เหลือที่เคยทำไหม
เออคิดว่ามันกลับไปเป็นความเป็นสอนในฐานะ artist ค่อนข้างมากกว่าเดิม เพราะว่าจริงๆแล้ว Sharp Object เราเราคิดว่ามันเป็นความเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วขอบคุณ pimwa อีกรอบมานั่งเครียดกับมันว่าเชื่อมึงกูยังไงดีวะ กูไปไม่ถูกแล้วว่าความที่เราไม่ใช่
โทรคุยกันอยู่
singer songwriter คือเรามาจาก K-pop เราเป็นแบบชอบใช้คำนี้เป็น manufacture artist อะแล้วคนคิดให้ตลอดทีนี้มันก็กลายเป็นว่ามันหลงทางแป๊บหนึ่งทีนี้มี
ตลอดอืม
pimwa มาช่วย แล้วก็ pimwa บอกเธอต้องกลับไปเป็นรากของเธอคืออะไรฉันสอน ฉันก็แบบฉันก็ว่ามันน่าจะเป็น sharp object เพราะฉันชอบอะไร fierce fierce นั่นแหละคือตัวเธอที่สุด เธอไปเลยไปอเมริกาเธอไปเขียนให้อย่างนี้เลยไปกูไปเลยค่ะ
ใช่แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนได้ฟังเพราะคิดว่า
ใช่
อี พี ยังไม่ได้ฟังเลยทุกคน <laughs> คิดว่า อี พี นี้น่าจะแบบเป็นหนึ่งในอันที่ represent ตัวเพื่อนได้ดีมากๆเนาะรอฟังเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็ฝากผลงานด้วยนะคะทุกคน
ไป stream go stream วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณสอนมาก
เขิน ขอบคุณนะเธอ
ฝากติดตามเพื่อนด้วยนะคะ เออเดือนไหนเหงาๆจะหนีไปอยู่สิงคโปร์ด้วย
มาเลยค่ะ มาเลยเหงาเหมือนกันมาเลย
เออไหนฝากช่องทางตัวเองซินอกจากเพลงมีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็เล่นทุกอย่างเล่น everything นะคะก็ YouTube ก็มี
ดอกเกอร์ท่านหนึ่งเป็น Instagrammer ท่านหนึ่ง
TikTok เอ่อ X Instagram มีหมดอะอะ
หมด เอ้ยเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ใครมีคำถามอะไรนอกเหนือจากที่แบบเออเราคุยกันวันนี้นะคะ หรือแบบเฮ้ยอยากรู้ insight อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับการที่เออประสบการณ์ของเพื่อนๆ pimwa ที่แบบว่าเป็นไอดอลมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะมีโอกาสมี อี พี สอง เกิดขึ้น
มี
<coughs> อย่าลืมไป
อีพีใหม
stream อีพี
่
ใหม่ของสอนกันนะคะ
เย้
เย้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
บา ย